ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่หนึ่ง นายคงศักดิ์กันหา ตำแหน่งครูผู้ช่วย วิชาเอกพละศึกษา ข้อมูลส่วนตัว บรรจุเข้ารับราชการครู วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมาย ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ครูเวรประจำวันศุกร์ ดูแลห้องประชาสัมพันธ์ จัดการเรียนการสอนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา จัดการเรียนการสอนวิชาดนตรี จัดการเรียนการสอนวิชาทัศนศิลป์ และจัดการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์ ด้านที่หนึ่ง การปฏิบัติตน การแสดงออกทางอารมณ์ กิริยา ท่าทาง และผู้สื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน การแสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง และผู้สื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะ การมีเจตนาเชิงบวกกับประเทศชาติ การปฏิบัติตามกฎระเบียบ หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการ ปฏิบัติตนตามกฎระเบียบ หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการเป็นข้าราชการ การปฏิบัติตามกฎหมาย คุณธรรม จริยธรรม การปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด การเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุน ศาสนกิจของศาสนาที่นับถืออย่างสม่ำเสมอ การมีจิตบริการและจิตสาธารณะ จรรยาบรรณวิชาชีพ การพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง การมีวิสัยทัศน์ รู้และเข้าใจ มุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ ความสามารถของผู้เรียน การให้ความสำคัญต่อการเข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุน กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ รัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนให้บริการผู้เรียนด้วยความเสมอภาค การประพฤติปฏิบัติตน เป็นที่ยอมรับของผู้เรียน ผู้บริหาร การไม่ปฏิบัติตนที่ส่งผลเชิงลบต่อกายและใจของผู้เรียน การทำงานกับผู้อื่นได้ โดยยึดหลักความสามัคคี การใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่นำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในทางพัฒนาให้กับผู้เรียน การยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จิตวิญญาณความเป็นครู จัดการเรียนการสอนตามรายวิชาที่ได้รับมอบหมายเต็มเวลา มีแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ใบความรู้ การสร้างความเสมอภาค เป็นธรรมให้กับผู้เรียนทุกคน การรู้จักให้อภัย ปราศจากอคติ การเป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลา การจัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้ ค้นหา สร้างสรรค์ การทุ่มเทเสียสละในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ การมีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพครู การมุ่งมั่นทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ ประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ ป้องกันมิให้ผู้ร่วมวิชาชีพประพฤติปฏิบัติตนในทางที่เกิดภาพลักษณ์เชิงลบต่อวิชาชีพ การจัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้ ค้นหา สร้างสรรค์ ด้านที่สอง ด้านการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน การนำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ มาใช้ในการจัดทำรายวิชา และออกแบบหน่วยการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และการเลือกใช้สื่อเทคโนโลยี การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด การดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม การพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ การมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หลักการทำงานเป็นทีม การพัฒนาทีม มีความรู้ ความเข้าใจ ภาระงานของสถานศึกษา สามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงาน ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่หนึ่ง